โอ้
โขนเหรอ
น้องคนนั้นแหละที่เล่นเป็น
หนุมาน
รามเกียรติ์หนุมาน
โอ้ยอะไรอ่ะอยู่ในน้ำเหรอ
มัจฉาอ่ะ
อ๋อ
ตีกลองสะบัดชัยเก่งนั่นน่ะ
อืม
หวงเช่าหวงชู่หรือแช่
มา ต่อ
นั้น
นี่อะไรสวนกุหลาบใช่ไหม
หนุมานแสนของใจ
ใช่
จึงจรไป ใต
ปรับความชัดได้ไหม
้สมุทร
ฮะ
ความพระ
สุดทา รา ศิลาทม ลงไป ใหญ่อัปรา จึงได้ อัปรา
อือหื อ
จึงได้พบสุพรรณมัชชา นางปลา งาม
โอ้
โอ้หา เต้นแข็งแรงจัง เฮ้ยมีแล้วนะอย่าง โห แต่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 
โอ้ วอร์มลงดี แต่ยังไม่ถึง พี่ว่าวอร์มได้สนุกกว่านี้ส่วนตัว
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจไว้ที่คุณหวงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจว้าวุ่นไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
จ้ะ ร้องดีจัง
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไป
แต่ดนตรีไม่ถึง
เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวใน
เครื่องดนตรีไทยไม่ชัด
หัวใจ ของคุณ
เสียดายอ่ะ ไม่เท่า
หนาวจัง
จริง
ประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ดูสิพี่เด
อ๋อ
ให้มานั่งดูไม่ให้มานั่งเล่นโทรศัพท์
ดูเอานะครับ อืมช่วงนี้ดีละ
ลองมารักกับพี่ลองมารักกันสิถ้าลองมารักกับพี่เจ้าจะไม่มีเสียใจจะถนอมดูแลจะไม่แปรเปลี่ยนไปพี่จะรักษาไว้ยิ่งกว่าใครในโลกา
ว้า ร้องดีจัง
เห็นเจ้าจริงยิ่งกว่ารักผู้ใดจะรักจนชีพมาลายรักจริงยิ่ง กว่าใคร
โอ้แต่จังหวะนี้ดี
อืม
อุ้ย
อืม
เกี่ยวละเกี่ยวละ
เปิดหน้าแล้วเหรอ
อ่า
แล้วตอนนี้ดีอ่ะ
ใช่
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับบาปความรัก
มีสอง
ใคร
คน
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
เฮ้ยตอนนี้ดีจัง
เสียงใคร
เสียงตอนนี้เต็มเลยโชคอ่ะ
ได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ดนตรีก็ดีนะ
รัก
ดีแล้วอ่ะตอนเนี้ย
กว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
โอ้ยโชว์ดีเลย
ใช่
ตอนไทยคือปังมาก
โอ้ยชุดสวยมาก โอ้ยดีอ่ะ
ดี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 
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีจากกรุงเทพ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ดี
กับสวนกุหลาบ
ดีดีตอนท้าย
อืม
ดีท่อนหลังเลย
เครื่องเพลงหลังใช่ไหม
ครึ่งเพลงหลังคือดี ครึ่งเพลงแรกดนตรีไม่ค่อยเต็มแล้วน้องโชคก็ยังร้องไม่ค่อยเต็มเสียง
อืม
แต่จังหวะ
เห็นด้วยเลย
ครึ่งหลังคือน้อง
สนุกมากมันมาก
อืมโชว์แบบพลิกเลยแบบอย่างนี้เลย คือแบบอาจจะแบบ คือต่อโชว์อ่ะมันก็อาจจะแบบประมาทนิดนึงความรู้สึกนะคิดว่าโชว์น่าน้องโชคน่าจะประมาทไปหน่อยแต่พอหลังอะเหมือนแบบน้องแบบ
อืมสนุกมาก
บูทบูทได้แล้วติดเลยสนุกแบบ
สนุกมากอ่ะ
อืมดนตรีก็เหมือนกันช่วงแรก
ดนตรีก็มันแดนเซอร์ก็
ช่วงแรก ช่วงแรก
ดี
แต่ช่วงหลังโอเคโอเคชอบช่วงหลังมากกว่า ให้คะแนนช่วงหลังแต่โดนหักช่วงแรก คิดว่าสักเก้าสิบสอง อ่ะประมาณนี้ละกัน
อืม ถึงเกียวให้
ฮ่าฮ่า
เก้าสิบห้าแล้วกัน
อ่า
เพราะที่ชอบ
อืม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 
นครค่ะ วู้ อยากจะกรี๊ดต่อเลยค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โชค น้ำตาซึมเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
ครับก็ก็ดีใจครับก็เพื่อนๆทำออกมาได้เต็มที่ทุกคนทำออกมาได้เต็มที่ครับ
เสียงเหมือนพีพีเลยอ่ะ
แล้วก็ มันดีกว่าที่ซ้อมมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยกันมา
นี่สองคนนั้นน่ารักจัง
ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ชี้แนะคำแนะนำให้กับพวกเราไปปรับปรุงนะครับอยากให้ท่านคณะกรรมการชื่นชอบแล้วก็ ไปดูพวกเราเยอะๆนะครับ
ทำจมูกหน่อยรอเลยโชคอ่ะ
โอ
อืม้
ขออนุญาตเริ่มจากครูเบิร์ตก่อนเลยค่ะ
ก็คือดูแล้วมันอิ่มดูแล้วมันมีความสุขดูแล้วภูมิใจเนาะก็ครูก็เป็นอาชีพแดนเซอร์มาเหมือนกันในอดีตนะครับแล้วครูก็ทำโชว์มา
อืม แต่ชุดแดนเซอร์สวยเนาะ
ครูคิดว่าอันเนี้ยเป็นโชว์เพลงรักคุณยิ่งกว่าใครที่สมบูรณ์แบบที่สุดณตอนนี้
อืม
ภาพรวมวันนี้นะมันสนุกในเพลงเร็วแต่มันสนุกแบบตื่นตาตื่นใจ
อืม
ซึ่งครูก็ไม่คิดว่ามิติใหม่ของเพลงเร็วมันจะทำได้แบบนี้นะครับปกติเราจะดูมันเฮ้โจ๊ะโจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราดูแล้วเรามีความสุขไปกับองค์ประกอบสิ่งที่เขาทำมานะครับ
อืมสวยเนาะมันแบบอยู่ในน้ำอ่ะ
องค์ประกอบศิลป์
โรงเรียนเนี้ยเป็น Best Production of the Year เขาก็ทำ
อืม
Best Production of the Year กว่าขึ้นไปอีก คือ
หนุมานเหรอ
เอาชนะตัวเองมาตลอดทุกรอบ สังเกตได้เลยสวนกุหลาบเนี่ยไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม จะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ เราเห็นได้ชัดเลยว่ากลับมาแต่ละครั้งเนี่ยมีอะไรใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีความพยายามใหม่ๆนะครับ แล้วคุณก็ได้เห็นท่าเทคนิคและสนุกจากเมื่อ
แต่โคโรกราฟเก่ง
สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่าเทคนิคมันไม่ค่อยปรากฏขึ้นในเพลงเร็วเลย แต่หนนี้มันเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวงการนะครับวงการลูกทุ่งไทยที่ว่าแดนเซอร์มีท่าเทคนิคได้ สามารถใช้ท่าเทคนิคไปในทุกๆส่วนของการแสดงได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผลงานดีมาก และครูคิดว่าผลงานนี้ควรจะไปเวทีโลกได้แล้ว
ต้องโชว์ให้โลกได้เห็นจริงๆค่ะ ในส่วนของการร้องขอเรียนเชิญครูสลาค่ะ
แต่โชว์ดี
ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ดูแล้วก็เริ่มมาจนจบ
ตัวเครื่องดนตรีเราไม่ดี
มันมีคำในหัววนเวียนอยู่
เครื่องเสียงเราเหรอ
อืม
ตลอดเวลาว่า
มันเลยฟังไม่อิ่มไง
นี่ใจคอสวนกุหลาบจะไม่ให้ให้ครูมีที่หักคะแนนเลยเหรอ
น่าจะ
มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับมัน
ค่ะ
มันเหมือนเนรมิตนะสมมติว่าครูเป็นชาวบ้านคนหนึ่งแล้วครูเดินผ่านมามาเจอโชว์นี่ครูจะเฮ้ย แล้วครูต้องหยุดดูอะ
ค่ะ
คือทุกอย่างมันส่งมากครับส่งตั้งแต่ part ดนตรีแล้วก็สู่เรื่องการโชว์ วันนี้รักคุณยิ่งกว่าใครนี่แบ่ง
เอ้ย
พื้นที่การร้องเป็นสองส่วน
สองคนนั้นหลอนจัง
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนเนื้อหลักส่วนที่สองคือเนื้อเสริม
หัวโชคเปล่า
ในเนื้อเสริมครูว่าโชค
อุ้ย
ร้องดีที่สุดตั้งแต่เคยฟังโชคมา
ว้าว
ได้ยินเสียงตัวเองในตอนเกริ่นเสภาก่อนออกมานะลูกมันสะกดคนได้เลยนะ ถ้าครูเป็น
อืม
ผู้ชมครูก็จะตะลึงและครูจะเฝ้ารอดูว่าเจ้าของเสียงหน้าตายังไง พลังดีเป็นธรรมชาติและไม่พลาดเลย มันสะกดคนได้นี่นี่คือวิธีการร้องและการออกเสียงแบบลูกทุ่งที่ดีที่สุดที่โชคร้องให้ครูฟังมาลูกภาพรวมการร้องการ acting แน่นอนมันถูกบังคับให้เต้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้น แต่ที่ครูชอบมากกว่านั้นคือครูเห็นความสุขของโชคหนูมีความกระหายในการแสดงออกทุกท่วงท่าเลย
แล้วเป๊ะมาก
แต่ยิ้มตลอดเลยเนาะ
นี่คือสิ่งที่คนดูรู้สึกมีความสุขนะถ้าเห็นนักร้องกระหายอยากร้องอยากเล่นเนี่ยลูกถ้าร้องไปเล่นไปแล้วมีส่วนแล้วเหนื่อยอยากให้มันจบเหลือเกินเราก็พลอยโอ้ยเอาอีกหน่อยอีกหน่อยแล้วเราจะได้ลุ้นแต่นี่โอ้โหเขาอยากเล่นเนี่ยเขาอยากร้องเขามีความสุขอันนี้คือสิ่งที่โชคทำหน้าที่ศิลปินได้ดีมากๆลูกนะครับส่วน เนื้อหลัก เนื้อหลักต้องยอมรับว่าการร้องวันนี้คะแนนเต็มของการร้องของนักร้องแต่ละคนแน่นอนมันไม่เท่ากันนะแต่โชคทำหน้าที่ร้องในคะแนนเต็มของตัวเองแบบไม่มีที่ติเลย ครูกำลังบอกว่าโชคร้องเต็มศักยภาพของตัวเองลูกทั้งแรงทั้งเสียงทั้งการเก็บรายละเอียดมาดีมากนะครับ
อืม
ส่วนจุดอ่อนครูมองว่าด้วยความตั้งใจมันทำให้เราเผลอเค้น
น้ำพุ่ง
ในเนื้อหลักนะลูกมันเลยกลายมีหางเสียงที่มันงืด ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร มันจะปิดด้วยอื้อ อื้ออื้ออย่างเงี้ย อันนี้มันมาจากการเค้นเสียงจุดอ่อนมีแค่นี้จริงๆลูกอันนี้ครูพยายามแล้วนะ <laughs> นอกนั้นคือดีมากครับเก่งครับ
ขอบคุณค่ะ รอบนี้คือชมโชว์อย่างมีความสุข อันนี้คือเรามาถึงจุดที่เราต้องหาจุดอ่อนกันแล้วค่ะ หาจุดด้อยกันเลยเพราะทุกคนทำได้เต็มที่มาก อีกหนึ่งส่วนค่ะในส่วนของการเล่นดนตรีขอเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะ
อ่ามาผิดคาดมากลูก เหมือนลูกๆโกงอายุกันมาเล่น ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือของเด็กมัธยมลูก ที่ครูมองเสมอว่าโรงเรียนสวนกุหลาบธนเวลาเล่นดนตรีเนี่ยเครื่องดนตรีไทยเด่น ดนตรีสากลเด่น แต่ไม่คิดว่ามันจะ มันจะดีมากขนาดเนี้ยเวลามารวมกันเป็นเพลงเพลงเร็วซึ่งไม่น่าเชื่อว่า วันนี้มันคือการชิงชิงอะไรกันเหรอชิงบัลลังก์เหรอ <laughs> ผมว่าครูครูมองว่าเออนี่มันชิงแชมป์โลกชัดๆเออ
เออ
สองโลกแล้วนะ
เพลงเนี้ยไปโชว์ชิงแชมป์โลก
ครูสลายยังไม่ให้ไปแค่นั้น
ครูกล้าการันตีมันชนะ แต่นี่ครูขอชื่นชมคนทำเพลงนะลูก แบ่งหน้าที่กันเหมือนประชันกันแบบคือไม่มีใครยอมใครอะ ถ้าเราเห็นดนตรีไทยปุ๊บเสียงดนตรีไทยจะเบากว่าสากล แต่ตอนนี้คือการวาง
ใช่
sound การ sound check
อืม
พิถีพิถันถึงขั้นขั้นนี้เพราะครูได้ยินทุกชิ้นระนาดชัดเล่นแข่งกับวงดนตรีที่ดังๆขนาดนี้หนูยังเล่นชัดขนาดนี้ ทุกอย่างมันเหมือนเหมือนถูกจัดวางไว้อย่างดีซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นกับเด็กมัธยม สิ่งที่น่าชื่นชมคือเวลาเรามองปุ๊บไม่ค่อยมีใครชื่นชม percussion หรอกแต่วงนี้ percussion ดีมากลูก percussion ทำให้วงสนุกมากขึ้นครูกล้าพูดเลยว่าต่อให้ลูกไปเล่นดนตรีอาชีพข้างนอกไม่ใช่ใครก็ทำได้คนอาจจะมองข้ามว่า percussion เฮ้ยไม่เห็นทำอะไรเลยแต่ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ยากมากนะครับขอให้ลูกโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะครูหนึ่ง ขออนุญาตส่งคณะกรรมการรวมคะแนนค่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เก้าสิบ สองถูกปะ
ไม่รู้จำไม่ได้
และตอนนี้นะคะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะคะแนนสะสมนะคะจากโจทย์เพลงช้าตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบคะแนนค่ะ
โชคต้องได้สักเก้าสิบแปด
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคะแนนสะสมจากโจทย์เพลงเร็วนั้นจะได้เท่าไหร่
ก็เก้าสิบแปดอุ๊ย โอ้แต่เขาก็ชิงกันไง คือพับประถมวิทยาลัยคือลอยเข้าอยู่แล้ว
โอ้ยเก้าสิบหก เอ้ย เยอะมาก
เฮ้ยหล่อเลย
คะแนนค่ะ
เอาเก้าสิบ
โชคค่ะขอส่งน้องโชคประจำที่บัลลังก์ที่สองข้างๆน้อง
แต่ก็
โอเค
ขิมเลยค่ะ
ถ้าจอมสุรางได้ร้อยก็มีสิทธิ์ ตอนเนี้ย
ถูก
คือสามโรงอะแข่งกัน
จริง
กรุงเทพอ่าเนี่ยสวนกุหลาบกรุงเทพวิทยาลัยจอมสุรางแล้วก็ท่าแซะ ท่าแซะท่าแซะท่าแซะพัทยาท่าไปได้ยัง ไปแล้ว
ยังดูตัวอย่างกันดิ
ว้าวว้าวว้าว คุณผู้ชม คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าชีวิตผมอะ น่าสงสารแค่ไหน
เอาแล้วแล้วแล้วมาแล้ว
หล่ออะหนุมานอีกตัวหนึ่งอะ
สัปดาห์หน้า
นี
ตัว
ในชิงช้าสวรรค์
่
สองพันยี่สิบห้า พบกับอีกสามโรงเรียนที่จะโชว์ความสามารถในโจทย์เพลงเร็ว
อันนี้จอมสลามเนี่ย เฮ้ยสวยจัง โอ้โห
เฮ้ย ชะ
มันมาก
ทุกส่วน
สีสดใสผมสยามดอกดำ โอ้ยงองู เรางูเข้าฝัน
เด็กไทยร้องขนาดนี้แล้วนะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่นาคีเต้นมากิน
ไม่มีที่สิ้นสุดในเรื่องความสามารถ เราเจอความมหัศจรรย์ตลอดทุกโชว์เลย
โชว์ระดับนี้นะไปเล่นระดับโลกผมว่ายังไงก็ชนะ
อุ้ย ระดับโลกอีกแล้ว
นี่คือประเทศไทย Thailand the one and only เท่านั้น
เออเอาสิเอาสิ
ยากอะ
ห้ามพลาดในชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบห้า
เชียร์ เชียร์อุ้ยแต่ว่าดีหมดเลย
งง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 
ก็ดีนะ
งงงูนั่นก็คือพระปฐมวิทยาลัยไงของคอนเซปต์จีนเวอร์
ดนตรี
ปีนี้คือมาติ
ดนตรีดีมาก
ฮะ อะไรนะ
ดนตรีงองูเข้าฝันดีมาก
ใช่งงแล้วก็อันนี้ก็ดีน้องใบข้าวอ่ะ เชฟบ้าตื้อตื้อตื้อ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ชอบไหม
ชะอ๋อแม่ฮายมากดไลค์ด้วยนะเขาบอกว่าแม่แม่ฮายซื้อแล้วนะคนเนี้ย
ดีอ่ะแค่ตัวอย่างก็ดีแล้ว
งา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 งูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง
บ๊ายบาย